อืม ระเบิดขมองมันด้วยมือ แล้วถีบมันจากหน้าผาดันผ่าฟื้นขึ้นมาอีก มันก็แปลก
จริงๆนะจ่า ผมสามคนซัดกับมันที่โรงแรมเทวราชแต่เสียท่ามัน เลยเอาหกล้อ มันล่อมันตอนสิบโมงที่โค้งมรณะ ชะมันสลงเหวไปด้วยกันทั้งไอ้แท็กซี่ป้ายดำกับไอ้ยอดทิศ
มันหลุดจากนรกขึ้นมาอีกได้ยังไง
พี่เวกจะกังวลไปทำไมอ่ะ ถึงยังไงอ่ะมันก็กลับไปนรกแล้ว
พี่จ๋า เสียซิวแกมาบอกว่า อีกสามวันของที่จะล่องมานั้นขอให้วางแผนให้รัดกุมหน่อย
กลับไปบอกเสียว่า ไม่ต้องกังวล เอาเวลาไปนอนกอดอีน็อตให้มันสบายใจเถอะ
แกเป็นห่วงว่าเรานี่นะยังมีไอ้ศักดิ์สามต่อ เป็นตัวขัดขวางเราอยู่
ไม่ยาก ไอ้ใคร เอ็งมีหน้าที่ ลบชื่อไอ้ศักดิ์สามต่อออกจากวังผาซะ <laughs> ไอ้ชิด
อืม
มึงดูฝีมือน้องมึงสิ
อืม ไม่เบาเลยนี่ดีขึ้นแยะใช่
พี่ชิดไม่อยู่อาศัยพี่ศักดิ์เป็นครูสอนให้
เพื่อนก็ยังเหนือชั้นเหมือนเก่านะ
อืมแต่วันนี้ฝีมือแกจะล้ำหน้าฉันไปหน่อยแล้วนะ เห็นไม่เล็งเลยเนี่ย <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยไอ้ตัวเว้ยถล่มมันเลย โอ้ยโอ้ย
สะดุ้งเลยหมาลอบกัด
เอ้ย นี่
ใครใช้ให้มึงมารอบกัดพวกกู หืมบอกมา
ไม่มีใครใช้ ไว้ชีวิตผมเถอะ โอ้ย
ลุกขึ้น
โอ้ยอย่าดึงโดมันขึ้นยากแล้ว
ใครใช้มึงมา ใคร
เฮ้ยเจ้าเอก
ไอ้เวกรู้ได้ยังไงว่ากูกลับมาวังผา
เสียซิวบอกว่าพี่ตกหน้าผาตายพร้อมรถ แต่เจ้าเอกไม่เชื่อ
อืมก็เลยให้มึงมาดู กูไปทำอะไรให้พ่อไอ้เวก
เขาว่าผีชิดขวางทางเขา
อืม
อืมอืมอืมไอ้ใคร กูได้ข่าวว่าไอ้เวกกำลังจะทำงานสำคัญชิ้นหนึ่ง กูจะไว้ชีวิตมึง ถ้ามึงจะบอกความจริงกับกู
เปลือนนี้ เขาเขาจะลองฝิ่น
อืมที่ไหน
ลองมาตามแก่ง
ดีมาก
ฝังมันซะเลยดีไหมพี่
อืมอย่า มึงจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ก็จะได้ไปบอกไอ้เวก ว่ามึงเล่าอะไรให้กูฟัง ไป
ไป
เราต้องมีงานทำอีกแล้ว